โอเคผมก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมเนี่ยก็จะมาลองหัวดาบคอมมิวนิสต์กับหมัดเนื้อกันนะผมครับ ซึ่งนะผมเซตนี้ถือเป็นเซตที่ใครเจอทีเนี่ยแน่นอนนะผมกลัวแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเซตที่ตัดเกณฑ์ค่อนข้างจะดีครับผมนะครับเนื่องจากหมัดเนี่ย skill X เนี่ยทำให้น้องตัดเคนนะผมแล้วก็ skill คาวดิสนะครับเป็นการพุ่งอย่างนี้
Wow!
นะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะละลายเคนค่อนข้างจะดีครับผม
Okay.
นะครับซึ่งก็เหมือนเคยครับผมก่อนที่เริ่มมานะครับผมตัดของแต่งของเรานะครับก็ตัดก็สายดาบครับผมนะครับของแต่งก็แว่นโดฟาเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ แล้วผมเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับก็เริ่มล่าเลยดีกว่า ยับ มีใครออกมาเปล่า เอ๊ะปืนพิษ again ปืนพิษฝนสปริง ดาเฮล คิดอะไรอยู่เนี่ย ว้าว เรียบร้อย ข้างหน้าถึงจะเสียจริง มา โอ้โห โอ้โห yeah สวย เรียบร้อย โอ้เหมือนเราเจอเผ่าไซบอกนะครับหมัดก๊อต ดาบคาตาคุริว้าว อันนี้คนใหม่เหรอไม่ใช่ปืนพิษคนเดิมนะไม่ใช่ไหม ปืนพิษจะเป็นเผ่ามิงอันนี้เผ่าเงือก Yes sir นะครับคอมโบเต็มๆนะครับผม ฟ้าเรียบร้อย มาเพื่อน ซึ่งน่าจะเล่นแบบต่อๆนะครับผลยางอย่างเงี้ยนะ น่าจะเอามากันกีตาร์ โอ้ย skill X ไม่โดน สวยงาม นะผมเข้าดิสก็เล่นต่อๆประมาณนี้ก็ได้นะครับ แต่นี่คือผมเปิดเคนไม่ได้จะโดนเต็มๆโอ้ my god ถ้าเป็นการเคมเบสแล้วรอรัดที่น่าทึ่งซะเสียจริง อาจจะต่อยเหมือนผมตะกี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดเราดันเขาลงพื้นได้นะครับผม เรียบร้อย เกือบไปละ ตะกี้โดนผลยาง stun เลยคนหนึ่งใช้ดาบกาวิตี้มาดึงอ่ะ ต่อป่ะ นะครับแล้วก็เล่นเขาในจะชิลนิดหน่อยผมว่าดาบมัน damage เขาในจะเวอร์วังนะครับดาบนี้ ดาบฟลอเรนติโน You serious? สวย ดึงเข้าประตูอีกรอบหนึ่ง ฮะ ว้าว เป็นการแอบที่น่าทึ่งจริงๆ โอเค มาเพื่อน ดาวอ่ะ ว่า skill กีตาร์ผมน่าจะมีประโยชน์แค่ skill X นะครับ เมื่อเจอผลยางเนี่ย เพราะ skill มันทำให้ลอยได้นะผม นะครับ ซึ่งหมัดนี้เราก็สามารถเปลี่ยน combo ได้หลายแบบนะผม เราอาจจะเริ่มที่หมัดก่อน หรือว่าเริ่มที่ดาบก่อนก็ได้ผมแล้วแต่เหมือนตะกี้นะครับ แต่เริ่มที่ดาบก่อนมันจะยากนิดหน่อย ตรงที่เราต้องหันจอไปด้วยเนี่ย ว้าว ถึงหน้าถึงจริงๆนะเพื่อน3/3ไม่ดึงเหรอ นะครับ การเล่นดาบนี้ก็คือเน้นความเร็วนิดหน่อยนะครับผม โอ้โห combo นี่เปิดเคนไม่ได้เลยเพื่อน เฮ้ย ผมไม่รู้นะครับว่าเขาเนี่ยจะยัดคาบูชะทำไม เพราะว่าคือผมตัวกระเด็นเด้งไปด้านบนนะ พายก่อน ว้าว เผาเงือกแล้ว นิยมใช้เผาเงือกกันเนอะเนี่ย มาเพื่อน หนาวอ่ะ วันนี้เสียงหมัดก๊อตแถวๆนี้ ครับ สวย ผลยางเอามากันกีตาร์งั้นนะ แต่งไว้เพื่อนว่ากีตาร์มีนั่นแทบไม่มี damage เลยเอามาล็อกเฉยๆว้าว หายตู้ ผมนึกว่าโดนเนี่ยผมเลยเปิดเผาจาก combo infinite ต่อ ใช่แล้วอย่างนี้แหละ โว้ย ไม่นะ ผลไดโนซวย ว่าแน่ต้องเรียกฟูจิโทระมาช่วยนะครับ มาระเบิดไดโนเสาร์นะ bye bye นั่นนะครับ ดาบฟลอเรนติโน เผาผู้ดาวอยู่ใช้ skill ต่อไม่ได้ เรียบร้อย อยากตายเร็วๆใช่ไหมเพื่อน จัดให้เลย ชาร์จค้างทำไม นะครับ step การเล่นค่อนข้างง่ายนะครับ เยอะเหรอ โอ้ my god โอ้ย โอ้ย ผมเพิ่งเห็นคนเล่นเซตนี้ครั้งแรกเนี่ยไอ้ปืนพิษกับผลสปริงเนี่ยน่าจะเอามาไว้แบบปั่นคนมั้งสปริงเนี่ยเพราะว่าผลมันก็นะครับ วิ่งวับวิ่งวับไปมานะครับผม แต่ไงประตูก็เหนือเก่าเพื่อน เอาเลยเปล่าอันดับ3โอเค นะครับสำหรับคนที่แบบเพิ่งลองเล่นดาบใหม่ๆก็ผมแนะนำให้เล่นดาบนี้ครับผม ใครกับเล่นดาบนี้เก่งบอกเลยแทบไม่มีใครเอาลงได้ครับเพราะดาบมันทั้งตัดเคนดี damage โคตรที่จะแรง ไปแล้วครับ อาจจะคู่กับเผ่ามนุษย์ก็ได้น่าจะดีอยู่นะครับไม่ก็เผ่ากูลนะ บ๊ายบาย กลับมา คนละคน3ดาบ เรียบร้อย สายฟ้ามา นิยมเล่นหมัดซุปกันแล้วนะ คิดถึงอดีตนะเพื่อน บ๊ายบายเรียบร้อย โย่ไม่ใครออกอีกเปล่า จอเลยวะสวยเลยจะได้3/3เพื่อน ผลเกิดนะครับเราไปดูผลรอดีกว่า รออินคอมหาย โอ้ my god ผลทรายนะครับ มาว่ะเพื่อน ดูดิ นะครับ damage มันแรงนะผมนี่คือขนาดมาร์ทผมก็ยังไม่ได้ตันนะครับ443เอง ยังแรงขนาดนั้น ปุ๊บให้เดานั่นแหละครับไม่มีคนสู้แล้ว น่าจะกลัวดาบนี้กันข้างหน้านี่ผม ซึ่งเซตนี้ลองไปหาเล่นกันดูได้นะผมเป็นเซตที่แบบ ประมาณว่า 2.5 เล่นแบบจุ๊กเป็นเก่งๆก็สามารถตก 30M ได้นะเพราะดาบมันแรง บวกกับหมัดเงือกนะครับหมัดตัดเคนนะครับผม
Okay.
นะครับ ซึ่งก็น่าจะมีมานี้สำหรับการล่าในครั้งนี้นะครับผมนะครับ เอาละก็สำหรับใครชอบคลิปเนี่ยก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมวันนี้ผมไปครับบ๊ายบาย